สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Present Perfect Tense นะคะ Present Perfect Tense หรือปัจจุบันกาลสมบูรณ์เป็น Present Tense ชนิดหนึ่ง เพราะให้ความหมายที่เกี่ยวเนื่องกับปัจจุบัน เวลาในปัจจุบันเสมอ ก็จะมีเส้นบ่งบอกเวลาของ Present Perfect ดังนี้นะคะ ก็จะเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ และดำเนินต่อมาจนปัจจุบันในขณะที่เรากำลังพูดประโยคนั้นอยู่ค่ะ ก็จะมีโครงสร้างของ present perfect tense นะคะ ก็คือ ประธานบวก had have บวกกริยาช่อง 3 นะคะ ตัวอย่างเช่น Have you seen Ann this morning? คุณเห็นแอนไหมเมื่อตอนเช้านี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ หลักการใช้ใน present perfect tense นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 4 หลักการใช้นะคะ หลักการใช้ข้อที่ 1 ก็คือ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในขณะพูดประโยคนั้นอยู่ ใน tense จะมีคำหรือกลุ่มคำที่ใช้บอกเหตุการณ์ว่าเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ จะมีคำเหล่านี้อยู่ค่ะ Since จุดเริ่มต้นของเวลา For จำนวนเวลานับจากเริ่มต้น Ever since ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Up to now และ up to the present time แปลว่าจนกระทั่งเวลานี้ So far เรื่อยมาจนเดี๋ยวนี้ และที่สำคัญนะคะ ในการใช้ since นะคะ ก็คือใช้บอกเวลาอันเป็นจุดเริ่มต้นของเวลาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันเดือนปีอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น She has lived in Bangkok since March. เขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่เดือนมีนา และ for ใช้สำหรับบอกช่วงเวลาอันยาวนานจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันว่านานแล้วเท่านั้นเดือน เท่านั้นปี เท่านั้นวันนะคะ แต่ไม่ได้บอกจุดเริ่มต้นของเวลา แต่จะบอกเวลารวมเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น He has studied English for 2 months. เขาเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วนะคะ และกฎการใช้หลักการใช้ข้อที่ 2 นะคะก็คือ ใช้กับการกระทำหรือไม่เคยกระทำอาจจะเป็นครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้นะคะ มักจะมีคำว่า ever ซึ่งแปลว่าเคยและ never ซึ่งแปลว่าไม่เคยค่ะ ใช้มักจะใช้ร่วมอยู่ด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น Have you ever been to เชียงใหม่ คุณเคยไปเชียงใหม่ไหม และตัวอย่างที่สองค่ะ I have never drunk whiskey. ฉันไม่เคย ดื่มวิสกี้ และหลักการใช้ข้อที่ 3 นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจบลงใหม่ๆ ประโยคบอกเล่ามักจะมีคำว่า just แปลว่าเพิ่งจะ และ already ซึ่งแปลว่าเรียบร้อยแล้ว ส่วนประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม มักจะมีคำว่า yet ซึ่งแปลว่า หรือยังยังนะคะ ตัวอย่างประโยคก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ The train had just arrived. รถไฟเพิ่งจะมาถึง ตัวอย่างที่สองนะคะ Had the train arrived yet? รถไฟมาถึงหรือยัง และตัวอย่างสุดท้าย He has finished his work already. เขาทำงานของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายหลักการใช้ข้อที่ 4 ก็คือ ใช้กับเหตุการณ์ ซึ่งความจริงได้จบลงแล้วแต่ใจของผู้พูด ยังรู้สึกกับผลของเหตุการณ์นั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น I have opened the door. เขาเปิดประตู และตัวอย่างสุดท้าย I have finished the book. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เราเรียนเรื่อง present perfect จบลงไปแล้วนะคะ ก็โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ